ครับบรรยากาศยามเช้าที่ตลาดเช้าหลวงพระบางนะครับ อ้าวตัวหยังน้อนี่ตัวด้วงมานี่ โอ้เบิ่ง
แม่ได้รับโทรห้าค่อยเนอ
นี่ครับ นะครับบรรยากาศโอ้ยกบผักเพชรกบเนาะกระปูเบิ่งที่รับกระปูบ้านเพิ่นเนี่ย โอ้ยผักแท้บรรยากาศยามเช้านะครับมาจากทางไหนเนาะครับผม มาจากเมืองอุดรนะครับเห็นบ่ล่ะพี่น้องบ้านเฮาจากเมืองอุดรก็ยังมาจ่ายตลาดเช้าอยู่หลวงพระบางคิดเบิ่งได้ล่ะเพิ่นว่ามันบ่ไกลเพิ่นว่า เออมันบ่ไกลนั่งรถไฟมาสองชั่วโมงก็ฮอดแล้วเพิ่นว่าครับ นี่แหละครับบรรยากาศนะครับ อ่าตลาดเช้านะครับเมืองหลวงพระบางนะครับซุมื้อไปมาก็สะดวกสบายครับนั่งรถไฟสองชั่วโมง ก็มาจ่ายตลาดเช้าซื้ออาหารสดๆนะครับ โอ้อันนี้เห็ดมีหยังนี่เนาะ เห็ดไห่ โอ้เบิ่งเห็ดไห่
ขึ้นมองจังไหนนี่
ไปเก็บอยู่ในไห่
อยู่ในไห้
เห็ดไห่
แต่ขึ้นอยู่หน้าก็ว่าเฮ็ดหน้านี่นะ
นี่นะครับ อ่าบรรยากาศนะครับผมครับมาจากทางไหนกันเนาะครับผู้อันก็ยังรอเนี่ยครับมาจากทางไหนครับครับ
ว้ามาเบิ่งเห็ดเพิ่นเห็ดไห้เพิ่นว่า
ครับ มาจากเห็ดเนาะ มาจากไทยหรือคนไทยหรือคนลาวนี่เนาะครับ
อยู่แถวนี่แหละแถวหลวงพระบางนี่แหละอยู่บ้านสำโฮง
โอ้ เบิ่งคือยังหนาคือยังคนศรีสะเกษเนาะนี่โอ้เบิ่งดีล่ะครับนี่ครับบรรยากาศยามเช้านะครับพี่น้องศรีสะเกษก็มาจ่ายตลาดเช้าคือกันครับ เพิ่นว่าไปมาสะดวกครับสองชั่วโมงก็ฮอดหลวงพระบางแล้วมาได้มาซื้อ แนวกินนะครับโอ้นี่ครับเอาพ่อแม่พี่น้องมาเด้อครับมาซื้อเห็ดอยู่นี่เด้อครับตลาดหลวงพระบางเฮานะครับนี่แหละครับ ผู้ขายก็งามเห็ดก็งามเนาะเอาเดี๋ยวสิไปลง YouTube ให้เอา